ความยิ่งใหญ่ทางอารยธรรมของพุทธศาสนานั้นอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งบนแผ่นดินสยาม เป็นเสมือนร่มโพร่มไทรที่ปกคลุมให้ความร่มเย็นแก่ชาวประชา ท่ามกลางแสงแดดที่แผดกล้าเป็นอย่างนี้มานานแสนนานถ่ายทอดผ่านช่วงชีวิตของอายุคนแล้วคนเล่า และสิ่งหนึ่งที่ถ่ายทอดกันมาก็คือสรรพวิชาของพระเกจิอาจารย์แต่ละท่านแต่ละยุค ได้ยึดถือสืบต่อกันมา และหนึ่งในวิชาที่ถือว่าเป็นเสมือนหัวใจในการปฏิบัติของพระสงฆ์สายกรรมฐานก็คือ การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและการออกธุดงค์ ซึ่งหลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมานั้นก็จะมีพระเกจิอาจารย์ชั้นครูหลายๆท่านที่มีชื่อเสียงในด้านนี้และพระเกจิอาจารย์ที่เรากำลังจะเอ่ยถึงรูปนี้ท่านก็เป็นศิษย์เอกของพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่า ที่มีชื่อเสียงมาช้านานแต่ตำนานที่มาและชีวประวัติของท่านนั้นเกิดขึ้นในจังหวัดสุพรรณบุรีเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่และสามารถเดินทางไปนมัสการท่านได้ด้วยเส้นทางสายกรุงเทพบางลี่ หรือทางไปอำเภอบางปลาม้านั่นเองแต่เลยไปทางบางแม่ไม้ เมื่อพบทางเข้าวัดบางแม่ไม้ก็ใช้เส้นทางสายเดียวกัน เข้าไปในซอยวัดบางแม่ไม้ก็จะพบกับวัดท่าเจริญที่มาแห่งเรื่องราวในวันนี้ ที่วัดท่าเจริญแห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบเนื่องกันมาหลายชั่วอายุของเจ้าอาวาสแล้วเป็นที่ทราบกันว่าวิชาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งอาจารย์จนถึงศิษย์รุ่นปัจจุบันนี้เป็นที่ยอมรับกันดีว่าไม่น้อยหน้าใคร และผู้ที่ยังคงสืบสายวิชาจากบรมครูสายหลวงพ่อโหน่งผ่านศิษย์เอกของท่านคือหลวงพ่อตุ มาจนถึงรุ่นปัจจุบันอย่างหลวงพ่อสำเนียงทิตาจาโรเจ้าอาวาสวัดท่าเจริญตำบลบางใหญ่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีผู้ที่ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีต่างรู้จักชื่อเสียงเรียงนามท่านดีในฐานะพระเกจิอาจารย์ผู้น่าเคารพสักการะยิ่ง จากคำที่ว่าศิษย์สายหลวงพ่อโหน่งหรือศิษย์เอกหลวงพ่อตุบางคนนั้นอาจจะยังไม่เคยทราบความเป็นมาหรือบางคนอาจจะยังเกิดไม่ทัน ก็คงจะเกิดความฉงนใจว่าหมายถึงอะไร อันที่จริงแล้วต้องขอย้อนความในอดีตเมื่อครั้งที่วัดท่าเจริญสร้างเสร็จใหม่ๆนั่นก็คือในปีพ.ศ. 2451 ครั้งแรกนั้นมีเจ้าอาวาสก็คือหลวงปู่ฉิมผู้ซึ่งนิยมปฏิบัติและการกรรมฐานเป็นที่ยอมรับกันดีว่าท่านเคร่งครัดจนประสบความสำเร็จไม่น้อยหน้าวัดไหนๆในสมัยนั้นและท่านก็ถ่ายทอดให้แก่ศิษย์เอกของท่านจนกระทั่งเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าเจริญรุ่นต่อมาก็คือหลวงพ่อตุผู้สืบสานวิชาต่างๆจากหลวงปู่ฉิมอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าถอดพิมพ์กันออกมาก็ว่าได้ เพราะทั้งการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน การประพฤติตัว และที่สำคัญท่านยังเพิ่มวิชาแพทย์แผนโบราณ โดยใช้สมุนไพรไทย จนชาวบ้านย่านบางใหญ่ ย่านบางปลาม้า เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องมาหาท่าน หลวงพ่อตุ ท่านก็จะให้สมุนไพรไปเคี่ยวตามวิถีของท่าน หรือบางคนก็เดินทางมาให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์กันไปตามความเชื่อของชาวบ้านในสมัยนั้น ซึ่งอยู่ในช่วงก่อนปีพ.ศ. 2500 ถึงพ.ศ. 2519 และในที่สุดวิชาเหล่านั้นก็ได้ถูกหล่อหลอมผสมกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียว และถูกถ่ายทอดให้แก่ศิษย์เอกของท่าน นั่นก็คือรุ่นของหลวงพ่อสำเนียง ซึ่งหลวงพ่อสำเนียงท่านได้ตัดสินใจหันหน้าเข้าศึกษาพระธรรมวินัย อาศัยหลวงพ่อตุเป็นพระอาจารย์ สั่งสอนทั้งทางด้านหลักปฏิบัติกรรมฐานและพระธรรมวินัย ซึ่งทำให้หลวงพ่อสำเนียงท่านมีความรู้ความสามารถเช่นในปัจจุบันนี้ เรื่องราวความเป็นมาของหลวงพ่อสำเนียงเจ้าอาวาสวัดท่าเจริญตำบลบางใหญ่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี พระเกจิอาจารย์ซึ่งเป็นที่ยอมรับนับถือกันของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีศิษย์ผู้มีครูนามหลวงพ่อตุ หลวงพ่อสำเนียงท่านได้เล่าให้ฟังว่า แต่เดิมที่ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสนั้น ท่านได้มีโอกาสเข้ามาเป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อตุ เพราะหลวงพ่อตุท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ให้แก่ท่าน ท่านจึงถือว่าเป็นแม่แบบหรือแม่พิมพ์ที่ดีที่ท่านสามารถปฏิบัติตามได้ ซึ่งหลวงพ่อสำเนียงท่านพยายามที่จะประพฤติปฏิบัติตามทุกอย่าง โดยที่ท่านไม่ยอมที่จะให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ท่านได้พยายามศึกษาข้อวัตรปฏิบัติในการวิปัสสนากรรมฐาน พร้อมทั้งยังฝึกฝนอบรม เมื่อยามว่างก็ท่องบนบทสวดมนต์ เมื่อมีข้อติดขัดสงสัย ท่านก็จะเข้าไปถามหลวงพ่อตุ จนเกิดความกระจ่างและรู้แจ้ง หลวงพ่อตุท่านได้พยายามสั่งสอนหลวงพ่อสำเนียงตั้งแต่เริ่มแรกที่ท่านได้บวชในปีพ.ศ. 2496 ซึ่งเป็นช่วงที่หลวงพ่อตุท่านกำลังมีชื่อเสียง หลวงพ่อสำเนียงท่านจึงถูกกวดขันเป็นพิเศษในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติฝึกจิตกรรมฐานให้เกิดความสงบ ต้องเอาจริงเอาจัง ถึงขนาดต้องนั่งภาวนาตลอดทั้งวัน หลังจากทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้ว หลวงพ่อก็จะให้พระภิกษุสามเณรในปกครองของท่านนั่งกรรมฐานต่ออย่างน้อย 30 นาทีเป็นประจำทุกวัน ซึ่งทำให้พระที่บวชใหม่นี้ซาบซึ้ง บางรูปตั้งใจจะบวชเพียงไม่กี่วันก็จะสึก ก็ถึงขนาดต้องเปลี่ยนใจอยู่ในชายผ้าเหลืองมาจนตลอดชีวิต ดังเช่นหลวงพ่อสำเนียง วันเวลาและวิชาความรู้พอกพูนขึ้นเรื่อยๆผ่านไป2 ปี เมื่อหลวงพ่อสำเนียงท่านเริ่มที่จะเชี่ยวชาญชำนาญขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยความเอาจริงเอาจังประกอบกับได้วิชาดีจากพระอาจารย์หลวงพ่อสำเนียงท่านจึงขอออกธุดงค์ หลวงพ่อตุท่านก็อนุญาตพร้อมทั้งได้บอกองค์ธุดงค์30 ข้อให้แก่หลวงพ่อสำเนียงพร้อมทั้งองค์กรรมฐานและหลักการที่จะดำเนินชีวิตระหว่างออกถือธุดงค์จนกระทั่งถึงช่วงออกพรรษา หลวงพ่อสำเนียงท่านก็ได้ออกธุดงค์พร้อมด้วยสหายธรรมิกเช่นหลวงพ่อมุ้ยวัดวังมะนาวพร้อมทั้งยึดถือคำอาจารย์ที่ว่า พวกท่านเป็นพระภิกษุถือเพศพรหมจรรย์ ปฏิบัติธรรมในป่าเขาจะได้อะไรดีๆกว่าอยู่ในวัดมากมาย ระหว่างการเดินธุดงค์ปฏิบัติกรรมฐาน จงเอาสติเป็นหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้มั่น
บวชได้พรรษาสอง ก็ไปธุดงค์ ก็ได้ไปขึ้นกับหลวงพ่อโบ้ยที่วัดมะนาว ท่านก็มีการอบรมสั่งสอน สมาทานธุดงค์ นี่ก็มีหลวงพ่อตุอุปชาท่านที่วัดท่าเจริญนี้ก็ได้อบรมสั่งสอนภายบ้าง และหลวงพ่อไข่ที่วัดบางเลน ก็บอกเล่าตักเตือน เวทมนต์มนต์คาถาอะไรที่มันดีๆที่มีอยู่ ก็ให้เจริญภาวนาไปเป็นกรรมฐานเหมือนกัน ก็เดินไปสมัยก่อนนี่รถเรือมันก็ไม่ค่อยจะมีไปก็เดินไปทีนี้ก็ไปเจอไอ้ทางรถไฟมันก็ขึ้นรถไฟมั่งเลยนะ ไม่ได้เดินไปทีเดียวจนสุด หมายปลายขีดอะไรหรอก มีญาติโยมตีตัวให้ก็ขึ้นรถไป เดินธุดงค์อยู่5 ครั้งด้วยกันพอกลับมาจาก เชียงใหม่ที่ไปที่ทางเหนือด้านสุดท้ายก็ที่เชียงใหม่แหละ แต่แค่อุตรดิตถ์นี่ก็ไปส่งเที่ยว แค่พิษณุโลกอีก2 เที่ยว แล้วก็ทีนี้ก็ไปพระแท่นดงรังเนี่ย พระแท่นดงรังเนี่ยไปทั้ง5 เที่ยวแหละ
ช่วงที่หลวงพ่อธุดงค์ หลวงพ่อเคยมีประสบการณ์อะไรบ้างไหมครับ
มันก็มีมั่งเหมือนกันแหละเช่นว่าไอ้สัตว์เล็กๆไอ้มดอะไรต่ออะไรเหล่านี้มันก็มีทีนี้ก็ ในสิ่งที่มันเราก็รู้ว่ามันไม่ดีเราก็ สวดมนต์ไหว้พระทีนี้ก็เราก็ มีไอ้เป็นคาถาที่พระอาจารย์ได้บอกไปให้ไว้ใช้ผ้าโบกหรือปัดอย่างเงี้ย ให้ไป แล้วเรากรวดน้ำสวดมนต์ก็อุทิศส่วนกุศลให้ไม่ได้มาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเนี่ย แล้วไปที่พิษณุโลกทันทีนะก็เวลาบ่ายก็ประมาณสัก4 โมงเย็นเห็นจะได้อะ มันมีควาย9 องค์นะตอนนั้นนะพระเดินไป9 องค์ เราก็ว่า อปสันเนหินาสัสสาศาสนะสามเตสาธุสัมมเตอมนุสเสหิชันเทหิ สทาปิภิสการิภิปฏิสานันจะตัดสันมหิงสายะควาย เนี่ยเราก็ว่ากระท่าเนี่ยมันก็ไม่ไปมันก็คุยกองนั่นจะเข้ามาห้าเราเนี่ย นี่เราก็หันหลังไปสั่งพระลูกน้องเราบอกว่า ชักด้ามกดเนี่ยออกนะ เดี๋ยวพอนั้นก็หันหลังให้กันเนี่ย ทีนี้พอนั้นมันทำพรึบพรับวิ่งเข้ามาใกล้สิ
ครับ
เรามันไม่ได้หันล่างแต่ตัวเราเองนะ
ครับ
วิ่งถอยล่างกลับก้อนเข้าเลยอ่ะ
ครับ
นี่มันเป็นอย่างนี้มันเนี่ยมีอุปสรรค หรือว่าเพราะคนที่เลี้ยงควายตัวนั้นก็ไม่มีมีแต่เฉพาะพวกท่านที่เดินไปแค่นั้น เขาเรียกตะเต็งน้ำเต็งน้ำ ที่ฉันพูดนี่มันใต้เต็งน้ำมาน้อย
ในสมัยนั้นการเดินธุดงค์ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพระภิกษุสงฆ์เพราะเต็มไปด้วยพยันตรายต่างๆนานาถ้าไม่มั่นคงในศีลยาจริยวัตรไม่มีศรัทธาที่แท้จริงอาจจะเกิดเหตุร้ายเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เพราะสมัยนั้นเต็มไปด้วยป่าและสัตว์ร้าย ถนนหนทางยังไม่เจริญต้องเดินด้วยเท้าเปล่า และต้องปักกลดให้ห่างจากชุมชนหรือหมู่บ้าน และในทุกครั้ง หลังหน้ารับกฐินเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อสำเนียงท่านก็จะออกธุดงค์ทุกครั้งไปเป็นอย่างนี้ติดต่อกันถึง5 ปี เมื่อสักครู่นี้เราท่านได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปในระหว่างการเรียนวิชาและการประพฤติปฏิบัติของพระเกจิอาจารย์ที่เราท่านรู้จักกันในนามของหลวงพ่อสำเนียงแห่งวัดท่าเจริญตำบลบางใหญ่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นช่วงที่ท่านได้ร่ำเรียนวิชาและได้ออกธุดงค์ติดต่อกันถึง5 พรรษา ในแต่ละครั้งนั้นหลวงพ่อสำเนียงท่านก็ได้เอ่ยถึงความยากลำบากในการธุดงค์ และสิ่งที่ท่านไม่สามารถเล่าถึงได้อีกหลายๆอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านไม่สามารถจะผ่านเลยไปได้ก็คือการได้มีโอกาสเรียนวิชากับพระเกจิอาจารย์รูปอื่นนอกเหนือจากการเรียนวิชากับหลวงพ่อตุ หลวงพ่อสำเนียงท่านเล่าให้ฟังว่า
ก็มีก็หลวงพ่อโบยเนี่ย แล้วก็มีหลวงพ่อไข่หลวงพ่อที่วัดนี่ อย่างก็หลวงพ่อนงท่านก็เป็นที่เคารพนับถือ แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ถ้าผ่านวัดดอนหรือผ่านที่ท่านนอนเราก็จะต้องยกมือไหว้ท่านเสมอ เว้นแต่ท่านมันตอนนั้นท่านเป็นเด็กมากจัดเกินไป พระแกให้มาเนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไรเรื่องที่มาไม่ถึงวัดไม่ถึงบ้านหรอก หล่นในน้ำอม หล่นน้ำหายไปตรงนั้น อย่างนั้นก็มี ไปทุกปีก็ได้ทุกปีแหละบางทีปีได้ตั้งหลายเที่ยว
ครับผม
ทีนี้ก็มานานมาแล้วมันก็ไม่อยู่ไม่อะไร คล้ายๆกับว่าเพื่อได้มาก็ดีใจแค่นั้นเอง
หลวงพ่อครับด้านธรรมะประจำใจที่หลวงพ่อใช้สอนสั่งลูกศิษย์ลูกหามีอะไรบ้างครับ
อันนี้มันมีหลายอย่าง มันต้องรู้บุคลากรของผู้ที่ควรประพฤติหรือปฏิบัติ เพราะมนุษย์เราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เหมือนแต่มันก็ในทางที่ดีทุกส่วนทุกอย่างแหละเช่นว่าอย่างก็พระเกจิอาจารย์ สั่งสอนอบรมลูกศิษย์ให้พิจารณาในสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นกรรมฐานที่ว่าเจริญภาวนากรรมฐานเนี่ย ว่าพุทโธพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้ พุทธานุสติก็ได้สุขโตโลกวิทูก็ได้ อะไรอะไรก็ได้ให้มันได้สักอย่างหนึ่งเนี่ย ก่อนที่เราจะหลับก่อนที่เราจะนอนเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งที่ด้านฐานะปกครองมาก็เรื่อยๆมาเราก็ มีลูกศิษย์ลูกหาเราก็บอกว่าสิกขาลาเพศจงประพฤติตนเป็นคนดีนะ พ่อแม่ทุกคน อยากให้ลูกเนี่ยมีความประพฤติดี ปฏิบัติดี นี่มันใจถึงจะอยู่ในโอวาทของพ่อแม่จะเป็นที่ชื่นชมของพ่อแม่ เราได้มาบวชมาเรียนแล้วก็นึกว่ามาหาความรู้เอาไปประพฤติปฏิบัติในวันหนึ่งข้างหน้าต่อไปเนี่ย
และเมื่อท่านได้เรียนวิชาและออกธุดงค์มาพอสมควรแล้วก็ถึงวาระที่ท่านจะต้องดูแลวัดท่าเจริญในยุคที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสหลวงพ่อสำเนียงท่านพยายามที่จะทำนุบำรุงวัดท่าเจริญซึ่งเปรียบเสมือนชีวิตของท่าน ซึ่งได้สืบทอดมาจากพระอาจารย์ของท่านหลวงพ่อสำเนียงท่านจึงพยายามสร้างกุฏิปรับพื้นที่วัดจัดสรรสัดส่วนต่างๆในวัดให้แลดูสวยงามสร้างโบสถ์ แต่เนื่องจากวัดท่าเจริญเคยทรุดโทรมมามากเนื่องจากถูกไฟไหม้ถึง2 ครั้ง2 คราวด้วยกัน และที่ตั้งโบสถ์ดั้งเดิมนั้นก็เกิดการทรุดตัวเนื่องจากสถานที่ตั้งวัดนั้นอยู่ติดกับริมแม่น้ำมีน้ำท่วมสูงในฤดูน้ำหลาก ทำให้ดินนิ่มและยุบตัวลง ซึ่งปัญหานี้ปัจจุบันหลวงพ่อสำเนียงท่านพยายามยกสิ่งก่อสร้างให้มีลักษณะใต้ถุนสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นหอสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นกุฏิสงฆ์ทั้งหลาย
ตอนยุค ที่หลวงพ่อจะมาเป็นเจ้าวาดนี่สภาพวัดที่นี่เป็นไงครับ
ก็ยังไม่เสื่อมโทรมถึงขนาดนี้หรอก
อ๋อนะครับ
เวลาที่ก่อนที่ท่านจะบวชนะ มันก็มีทรุดโทรมไป2 ครั้งแล้วเหมือนกัน
อ๋อครับ
ครั้งที่หนึ่งตั้งอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็มาครั้งที่สองตั้งทัดโทระฆังนั้นเข้าไปหน่อย นี่ก็เกิดไฟมันไหม้ ไฟไหม้ก็ขยับมาตั้งตรงนี้ ทีนี้โบสถ์หลังนั้น ที่เมื่ออายุ ได้30อยู่ที่ข้างต้นตาลข้างนี้ ทีนี้หลวงพ่ออุปชาท่านว่าเห็นว่าดินตรงนั้นมันอ่อน
ครับผม
ทีนี้ก็เลยทกขยับถอยหลัง นี่แกก็ไม่ได้นึกว่าโบสถ์มันยุบทีมันก็แยะไปนี่ เขาก็สร้างเต้าก็อิฐนะมันไม่มีเหล็กยึดอย่างเดียวนี้ ถ้าอย่างเดียวนี้ถึงสร้างตรงนั้นมันก็ไม่แยะ ถ้าเหล็กขาดมันถึงจะแยะ โบสถ์ พอนั้นโบสถ์ ก็ ขยับศาลาเข้าไปอีก
โครงการที่หลวงพ่อกำลังทำอยู่นะครับ ที่ปฏิสังขรณ์เวลานี้กำลังก่อสร้างอะไรอยู่ครับ
ก็นี่แหละกำลังขยับพอสวดมนต์เนี่ยขึ้น
หอสวดมนต์เหรอครับ สร้างมานานหรือยังครับ
พอสวดมนต์นี้นานจำพอโตไม่ได้
อ๋อนี่เราพัฒนาใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่พัฒนาไม่
อ๋อฮะเริ่มสร้างมา ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยอันนี้ที่เราพัฒนาเนี่ยพอ
40 กว่าปี
ถึงแม้ว่าหลวงพ่อสำเนียงท่านจะเป็นพระสายกรรมฐานที่เน้นในเรื่องของการปฏิบัติมาโดยตลอดชั่วชีวิตของท่าน แต่วัดท่าเจริญที่เราท่านเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ทั้งหมดเป็นฝีมือของหลวงพ่อสำเนียงในยุคที่ท่านได้ดูแลปกครองวัดท่าเจริญแห่งนี้ควบคู่ไปกับการปฏิบัติที่สร้างความศรัทธาจนลูกศิษย์ของท่านอยู่แผ่กระจายกว้างไกลกระจายกระจายอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งเมื่อยามใดวัดท่าเจริญมีงานบุญก็ต่างเดินทางมาร่วมบุญกันเมื่อยามใดใครที่ทุกข์ร้อนก็ต่างเดินทางหนีร้อนมาพึ่งเย็นหลวงพ่อสำเนียงท่านก็จะบำบัดทุกข์ให้ พร้อมทั้งท่านยังคอยสั่งสอนให้อยู่อย่างมีความสุขสงบในสังคม และท่านยังเปิดให้แก่สาธุชนทั่วไปได้มีโอกาสไปรับพรรับธรรมะจากท่านอยู่ทุกวันด้วยเส้นทางไปบางแม่ไม้เมื่อพบป้ายทางเข้าวัดบางแม่ไม้นั่นก็คือทางเข้าทางเดียวกับวัดท่าเจริญแต่เข้าไปลึกกว่าเท่านั้นหลวงพ่อสำเนียงท่านเป็นพระที่มีเมตตาจิตสูงไม่แบ่งชั้นวรรณะต้อนรับทุกคนไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ควรคู่แก่การเคารพบูชาเป็นพระนักปฏิบัติที่ไม่เคยละทิ้งกิจที่ต้องช่วยเหลือศิษย์และณโอกาสนี้เองที่เราท่านจะได้ร่วมกันรับพรจากพระเกจิอาจารย์ผู้มีนามว่าหลวงพ่อสำเนียงทิตาจาโรแห่งวัดท่าเจริญตำบลบางใหญ่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตขอให้ทุกท่านเปิดจิตตั้งสมาธิรับพรด้วยใจอันบริสุทธิ์ณบัดนี้
บัดนี้อาตมาภาพ ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย ช่องห้าเลย
ครับ
ช่องห้าที่ได้มา ถ่ายทอดหรือว่า มาเพื่อหาความรู้ประสบการณ์ต่างๆที่วัดท่าเจริญนี้ในตัวอาตมาภาพเองคือพระครูทุวันพัฒนาจารย์ ก็ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะตอบแทนบุญคุณของพระคุณได้ ก็จงอ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงช่วยดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายช่องห้าที่ได้มาชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ จงประสบความสำเร็จ ทุกๆอย่างทุกๆสิ่งทุกๆอันตลอดกาลและนานเทอญ